อ้าว
เพื่อนบอกเหตุการณ์มาหน่อย คือตอนที่นายโดนบิดอ่ะ คือตอนนั้นนายพูดเหตุการณ์มาหน่อยว่าเป็นไง
มันขอยืมหน่อยแล้วมันก็ทำหน้าเศร้าดู
คือนายใจดีนายก็เลยให้ไป เฮ้ยอย่าลืมนะมันเป็นสไปเดอร์ทีวี
ใช่กูใจดีกูก็เลยให้มันไป
มันเป็นสไปเดอร์ทีวี
ให้มันไปยืมเขาแป๊บเดียว
เป็นสไปเดอร์ทีวีนะ
ให้ผลผู้เล่นใหม่เลยสภาพ
โอ้ สภาพ สไปเดอร์
เอาง่ายแค่ไปยืนหนึ่งงูตรงนั้น
แต่ทำไมนายถึงให้ยืมอ่ะ มันเป็นสไปเดอร์ทีวีเลยนะ คนเขาไม่ให้ยืมกันง่ายๆหรอก ต้องมีข้อตกลง แต่เนี้ยนายให้ยืมไปแบบฟรีๆแล้วโดนบิดไป
ไม่กูต้องให้ยืมแบบง่ายๆเหมือนข้อตกลงกันอยู่กูบอกว่าไม่บิดนะแล้วก็มันไม่มีมันแล้วก็บอกว่าไม่บิดมันเสือกบิดเลย
โอเค เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วนายจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความทรงจำหรือว่าอะไร
เก็บเรื่องนี้ไปเป็นความทรงจำแล้วกูก็บอกไอ้เว้นนั่นเลยเพราะว่าสาเหตุกูกลัวมันไม่ได้ยิน
อ๋อ
ไม่เป็นไรเอากอลีแม่งหมาก็ได้บอก
ถ้าเกิดนายบอกให้ยืมอ่ะ แล้วนายถามเขาอย่างว่ามีตัวไหนโหดๆบ้าง
ถามแล้ว
บอกว่า
กระจอก มันเอาแต่ตัวเติมมาน่ะ
ตัวอะไร
มันเอาแต่มาเติมเองแล้วมันก็ไม่ได้แล้วมันก็ damage น้อยด้วยที่ตัวที่มาเติมมา
งั้นเองก็ยึดสักหนึ่งตัวมา
มันอยากได้ไปตั้งนานแล้วไอ้เวนนั่นน่ะ บอกให้ยากูบอกให้ยืมบริษัทเป็นขโมยไปเลย
ใจเย็นใจเย็น อันนี้อัดคลิปไว้อยู่ หลังจากนั้นคือจะโดนปิดไปเลย แล้วคดีนี้คือจะถูกปิดไปเลยนะ
อย่าถูกปิดเอาไว้เลยและอย่าให้เจ้าของมันรู้ด้วย
งั้นก็จบเพียงคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เป็นอุทาหรณ์ที่เพื่อนผมโดนบิดสไปเดอร์ทีวี
และถ้าเรียนว่าที่เป็นจะโดนปิดตำนานแค่นี้แล้วเราก็ไม่มาเล่นอีกเลย
จะปิดตำนานไว้แค่นี้นะครับ อีกอย่างหนึ่ง
ปิดตำนานให้เลยเธอวันเป็น
อย่าให้ใครยืมตัวละครไปง่ายๆ ต้องเป็นคนที่สนิทหรือว่าไว้ใจเท่านั้น
แล้วตอนจะว่าได้กอนดี้ไปหนึ่งตัว
ฮะ นั่นแหละ ในนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
เอากิจคาเมล่าไปเทคโง่เอากิจคาเมล่าไปเทคโง่ส่วน
งั้นก็ จบเพียงอัดวิดีโอเท่านี้นะครับ บาย